สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรตินะครับก็เป็นของคณะภาควิชาดนตรีครับสาขาศิลปกรรม ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ เอาครับอย่าเสียเวลาเลยเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยดีกว่า เดี๋ยวเนี่ยมีการต้อนรับเรียบร้อยเลยครับที่ไม่ทราบว่าอยู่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 เอกอะไรครับอยู่ดนตรีครับเอกดนตรีนะครับนี้เป็นการต้อนรับของพวกเขานะครับโอ้โหดีมากเลยครับแจ่ม นี่คือบัตรนะครับบัตรบัตร concert ใบละห้าสิบบาทครับ เราที่มาสอบถามนี่เป็นเอกดนตรีนะครับในการมาต้อนรับผู้คนที่เข้ามาดู concert โอเคครับเราเข้ามาในงานดีกว่าผู้คนเยอะแยะมากเลยครับเนี่ยโอ้โห สุดๆนี่ครับบัตร เอาบัตรมาบัตรนะ โอเคครับ นี่ครับ โอเคครับแจ่มเลยคุณแม่มา นี่ก็จะเป็น คนทำหน้าที่ขายครับ โอเคเราเข้าไปในงานแล้วครับตอนนี้โอ้โหคนเยอะมากเลย โอ้
ซ้ายครับ
ครับที่ยืนตรงนี้ทำทำตำแหน่งอะไรครับตรงนี้
ขอดูบัตร
ตรงนี้
ซ้ายครับ
ทำอะไรครับตรงนี้
ต้อนรับครับ
ต้อนรับใช่ไหมครับโอเคครับ โอเคครับเราดูเวทีตรงนี้เลยครับใหญ่มากๆ ตามมาครับ โอ้นี่ก็เป็นฝ่ายเครื่องเสียงนะครับตอนฝ่ายเครื่องเสียงที่ทำตรงนี้ครับแจ่มครับ อ๋อไม่รู้นึกว่าคนเยอะ โอ้ดูผู้คนมากเลยมากมาก เนี่ยมีเด็กราชภัฏสวนสุนันทาครับที่มาเข้าร่วมในงานนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามานั่งชม concert ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจาก concert จบเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถาม
เนี่ยนะครับวงที่เรือ The Ambassador Brass Quintet
เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือราชามีองค์ราชัน ผู้อดทนทุ่มเทบายบัน เติมความฝันให้แผ่นดินความทองเหนือดินคนหินไม่ถึง ก็เป็นที่พึ่งของไทยทั้งพ้องให้รักใครสามัคคีปองดองเดินตามคันลองของความพอเพียง
คอรัสกลับบ้านได้เลยนะครับ
ผมไม่เก่งอังกฤษเลยครับคืออยากจะสัมภาษณ์
คอรัสนะครับแยกย้ายกันกลับบ้านได้เลยนะครับ
เดี๋ยวช่วยเป็นล่ามให้หน่อยได้ไหมครับ คือถามอะไรไม่มากถามเล็กๆน้อยๆว่า
สวัสดิการด้วยนะครับสวัสดิการก็กลับบ้านได้เลยนะครับ เหลือ
เราก็จะมาสัมภาษณ์กับอาจารย์บุคคลสำคัญครับในการเล่น concert ครั้งนี้ครับเราก็มาพบเลยดีกว่าครับผมจะไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ครับแต่มีคนล่ามแปลให้โอเค
อ่า ขอบางส่วนมาช่วยอาจารย์เก็บเครื่องดนตรีด้วยนะครับมาช่วยอาจารย์เขายกพวกเครื่องเป่าด้วยนะครับ
Nice to meet you.
Nice to meet you.
เอ่อ
มามาพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้
I cannot speak English นิดนิดหน่อยนิดหน่อยโอเคครับคืออยากรู้ว่านี่อาจารย์
Uh, Doctor Brian Kill from Indiana State University.
No, it's Clip.
อ่า
Clip, sorry.
Help.
อ่าน้องปีหนึ่ง
ครับคืออยาก
They said it wrong.
ครับข้างบนครับแบ่งลงมาข้างล่างหน่อยนะครับเอา
ครับอยากทราบว่า ความสามารถพิเศษของเขาคือเล่นเครื่องดนตรีอะไรครับนี่ไอ้นี่เขาเรียกว่า
เอาดอกไม้ ยกดอกไม้กลับไปด้วย
Because uh, he's a student from the communication art, so he not familiar with the musician
เอาขาไปด้วยนะครับเอาขาไปด้วย
or any music instrument. He would like to ask you what kind of uh, instrument you play.
นั่น แหละเอาขึ้น ไปบนรถด้วยทั้งหมดนั่นแหละ
A brass instrument.
เอ่อเป็นเครื่องวงทองเหลืองค่ะ
ครับผม
And it uses a mouthpiece.
อ๋อ
And that's how we make our sound.
ก็ใช้เครื่องมือ แล้วก็ใช้เครื่องมือนี้เป่า
And all the instruments are like that. All the brass are use a mouthpiece and buzz your lips.
นั้นอ่านักดนตรีที่เล่นเครื่องเป่าทองเหลืองก็จะใช้ mouthpiece ตัวนี้ทุกคน
Thank you.
อ๋อครับ
How long did you practice this?
Uh, the, the horn, all of my life,
All of your life.
since, since I was in the fifth grade. And, and I'm in the seventieth grade now.
Wow. Mm-hmm. You practice yourself? Or who?
Yes, I took lessons and played in the band.
Mm-hmm.
Then I went to undergraduate university, master's degree, doctoral degree, and played professionally for many years.
Mm-hmm. It's hard for you?
Same with them.
It's hard or difficult?
It's difficult if you don't practice. You must, you must practice every day, and then it's okay.
Mm.
Nice to meet you.
Hello.
Okay.
Good evening.
Nice to meet you. Good evening.
You very better pay.
Very good.
Well, thank you.
Thank you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเนี่ย Um, this time you come in Thailand first time or not?
Yes. ใช่
Wow. Okay. Uh, what do you play? Guitar?
Yes. ใช่
Oh,
Um classic เอ่อ
what's um what's แนวอ่ะ genre G E N R E genre
Excuse me.
เอ่อ
เล่นแนวไหนอะครับ
คือมีกีตาร์แบบประเภทแรก
What type do you play guitar?
อืม
What style of
What style? Yeah, yeah. You can see rock.
Classical, jazz, blues, folk, a little rock,
Mm.
a little bossa nova.
Um, what style that you um like um likes?
Many,
Oh, many.
many, many.
เอ่อ
It de- depends who's listening and which guitar I have in my hand.
Oh. Mm. Mm. How long did you um play guitar?
Almost thirty years.
How was the year?
Nearly.
Mm.
โอ้ good.
Okay. Um, excuse me, where do you come from?
เป็น
Indiana, U S A.
U S A
Oh, wow.
Terre Haute, Indiana.
Mm.
Born in Indianapolis, live in Terre Haute.
Mm. Okay. And thank you.
Thank you.
Nice to meet you.
ไม่เป็นไร
โอเค
ขอบคุณมากครับ
คุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
Yeah.
ครับ
ก็มา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ดรเบรมจีแม็กไพหน่อยครับ โอ้ นี่แหละ เป็นระดับชั้นเทพชั้นเซียนเหยียบเมฆของกีตาร์
ในการซ้อมคอรัสเนี่ยประมาณกี่วันได้ซ้อมกัน
ซ้อมประมาณสองอาทิตย์ได้สองอาทิตย์กว่า
สองอาทิตย์ได้
อ๋อ
อืม
ๆก็เพิ่งจะนี่กัน
แล้วขั้นตอนการฝึกมีอะไรบ้างอะครับ
กันตอนนั้น
ก็ มี วอร์มตอนแรกเข้าไปก็วอร์มก็เลือกเสียงว่าใครอยู่เสียงอะไรอ่ะ
อือฮึ
อืม
มันมีโซฟราโนออโต้เทนเนอร์แล้วก็เบส
อ๋อ
อืม
แล้วพี่เพลงอยู่เสียง
เทนเนอร์
เทนเนอร์เทนเนอร์นี่เสียงยังไงอะ
มันจะออกเสียงกลางๆอ่ะ
อ๋อ
เบสก็ต่ำสุดโซฟราโนก็สูงสุดออโต้ก็รองลงมาเทนเนอร์ก็กลางๆครับ
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
พี่สวัสดีครับ
ครับ
พี่เป็นมาจากวงโมทีฟใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ครับผมก็เคยฟังอยู่ไอ้ข้างขวาไม่เป็นไรฮิตมากช่วงนั้น
ครับ ต้องครับ
พี่ชื่อพี่
สิทธิ์ครับ
พิสิทธิ์พิสิทธิ์นี้เป็นศิษย์เก่าสวนสุนันท์รุ่นไหน
สวนนันทาครับ
รุ่นไหนครับ
รุ่นเมื่อแปดปีที่แล้วครับ
รุ่นเมื่อแปดปีที่แล้วโอ้โห รุ่นนานมาก
เก้าแล้วครับ
ก็ตอนนั้นตอนนั้นรู้สึกว่าผมยังอยู่ประมาณประถมอยู่อีกมั้งโมทีฟตอนนั้นออกมาใช่ฮิตกันมากครับ
อ๋อครับพี่แล้วที่เล่นกีตาร์เล่นเบสนี่อยู่สวนสุนันท์ด้วยป่ะพี่หรือว่าพี่ร้องนำอ่ยู่คนเดียว
เอ อคนเก่าครับคนเก่าจะอยู่สวนนันตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนมือกีตาร์กับมือเบสใหม่
อ๋อ
ครับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวดิเพื่อนเดี๋ยวครับ
พี่
ครับเพื่อนอ๋อเนี่ยอ่ะอันนี้อันนี้มือกลองเหมือนกันสวน
มือ
อ่า
นันเหมือนกัน
กลองที่ที่อยู่โมทีฟด้วย
โอเคครับพี่ชื่อพี่อะไรครับ
พี่
ต้าครับ
พี่ตาพี่ตาโมทีฟ
ตามยินดีที่ได้รู้จักจับมือหน่อยพี่
ครับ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 จับมือก่อนครับคน
ยอดครับ
จับมือหน่อยพี่
ใหม่
ยอดครับยอดครับ
โอเคครับ
ครับนี่พี่ตาแล้วพี่สวนนันท์ด้วยเปล่าครับ
อ่า อันนี้ไม่มีคำถามพี่
รุ่นเดียวกัน
พี่เข้ามาร้องนี่ได้ยังไงอะครับมีอาจารย์เชิญหรือว่าไง
งานนี้ใช่ไหมครับก็ก็อาจารย์เชิญมาครับตอนแรกว่าก็ก็ปกติก็เคย
อ๋อ
ร้องงานแบบนี้อยู่แล้วอะไร
เออถ่ายกูมั่งเนี่ย
นะ
ครับแล้วพี่ใช้เวลาฝึกซ้อมร้องนานไหมครับ
ยอด เอ่อครึ่งคืนกับอีกวันนี้ครับ
โอ้ย
จะถามจะถามทำไมพี่เขามือโปรมืออาชีพแล้วเรื่องแบบนี้
อ่าโอเค
รอบสองรอบเองเมื่อกี้
สองรอบ
จริงว่า
รอบจริง
แล้วพี่มาสองคนเองครับเนี่ย
ใช่ครับ
เพราะว่าอีกสองคนไม่ได้จบสวนนั้น
อ๋อโอเคครับ
แล้วตอนนี้การทำงานเป็นไงบ้างครับขอถามนิดนึงแล้วกันอยากรู้
ครับ
ก็
ปิดท้ายครับ
โอ้
โอ้ยมีเรื่องแล้วพี่มีเรื่องแล้วเนี่ย
มีเรื่องครับมี
ก็โอเคครับการทำงาน
มีเรื่องมีเรื่อง
ชุดใหม่ล่าสุดก็โอเคตอนนี้เดินทัวร์อยู่ มีทัวร์บ้างแล้วก็มีเล่นดนตรีบ้าง
ครับ โอเคครับ อ่ะอยากรู้อะไรอีกครับมือกล้อง
โอเค ไม่ไม่รู้แล้วครับ
พี่ขอบมากครับครับ
ไว้จะติดตามผลงานพี่แล้วกันขอบคุณมากครับ
เนี่ยโอเคครับเดี๋ยวเรามาตะลุยกันต่อจากสอบถามพี่สิทธิ์กับพี่ต้าไปแล้ววงโมทีฟตอนนี้เราเข้ามาที่ห้องเก็บตัวข้างในกันดีกว่า นี่ครับเจอห้องเก็บตัวครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นครับนี่ได้ข่าวว่าการละครเข้ามา ร่วมเล่นแสดงกับเขาด้วยเนี่ยอยากทราบว่าพี่มาเล่นได้ยังไงครับ
อ๋อ ก็คือโครงการนี้เขาก็เหมือนกัน เขาต้องการแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาขอความร่วมมือ
ครับการแสดงชุดสุดท้ายเนี่ยเป็นชื่อชุดว่าอะไรครับ จำไม่ได้ไม่เป็นไรบอกมาสักนิดนึงก็ยังดี พี่ก็ไม่รู้
ใช้เวลาฝึกซ้อมนานไหมครับ
เออก็ประมาณสองสามวันนะครับ
อืม
นี่พี่ชื่อพี่อะไรครับ
เออเออยัง
พี่เป้ครับ
พี่เป้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อยู่คณะอะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
อยู่อยู่การละครครับผมดาวเดือนเพิ่งเจอมาโอเคครับ
อ้าวเหรอครับ อ๋อ โอเคครับพี่
โหไปกันหมดแล้วเนี่ยแล้วพี่
ขอบคุณมากครับ
เก็บตัวยังไงครับตอน ว่าพี่พี่พี่เก็บตัว พี่ต้นหายไปไหนพี่ต้นครับ อ๋อนี่เจอตัวแล้วครับเนี่ยพี่ต้นพี่ต้นครับพี่ต้นสวัสดีครับ อยู่ เออครับนิเทศศาสตร์วิทยุโทรทัศน์ครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับในการ concert ครั้งนี้เป็นไงบ้างครับ
ประสบความสำเร็จไหมครับพี่
รู้รู้สึกยังไงบ้างเหนื่อยครับพี่ซ้อมกันกี่วันได้ครับเนี่ย
เหนื่อย
อ๋อซ้อมก็ซ้อมมาร่วมร่วมเดือนนะครับ
อืม
ประมาณร่วมเดือน
ครับนี่พี่ต้นสวนนันท์พี่บัณฑิตใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
จบรุ่นเอ่อจบเมื่อปีสี่เก้า
รุ่น อืม
จบคณะอะไรอะครับ
จบเนี่ย
ภาคดนตรีอะ
คณะครุศาสตร์ครับแต่ว่าเป็นสาขาวิชาดนตรีเนี่ย
ดนตรี
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
สมัยก่อนมันเป็นคณะครุศาสตร์
อืม อ๋อ
อ๋อสมัยก่อน
ครั้งนี้จัดครั้งแรกใช่ไหมครับ
จริงๆแล้ว concert ที่ร่วมกับอินเดียนาเนี่ยเรามีมาหลายครั้งแล้วนะครับ
อืม
เอ่อครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
อืม
นี่สามแล้วใช่ไหมครับอ๋อแล้วแล้ว
ครับ
อืม
พี่คุมตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ
ก็ผมก็ใช่ครับก็ดูดูผมก็ดูแลเรื่องทั่วๆไปตั้งแต่ครั้งแรกครับ
อืม
อื ม
เป็น backstage ส่วนมาก
backstage
อืม
พี่เดี๋ยวคือว่าอาจารย์ฝรั่งนี้คือผมได้สัมภาษณ์แค่สองคนเองก็มีอาจารย์ไบอันแล้วก็อาจารย์
แล้ว
ที่เล่นกีตาร์อาจารย์
อ่าอาจารย์เบรนท์
อาจารย์เบนใช่ครับแล้วก็ที่เหลือนี้ก็มีใครบ้าง
ที่เหลือก็มีอ่าอาจารย์ทิมนะครับอาจารย์ไมเคิลบาสแล้วก็อาจารย์เรนดี้วิช
อ๋อครับคือผมอยากทราบว่าการแสดงโชว์ไอตอนที่เขาเล่นเครื่องดนตรีสี่อย่างครับมี ทรัมเป็ตอะไรแล้วก็ มีทรัมเป็ตมี
อ่ามีมีมีเป็นเครื่องดนตรีห้าชิ้นนะครับ
และ ห้าชิ้น
มีทรัมเป็ตสองแล้วก็เป็นทูบา เป็นทรอมโบนแล้วก็เป็นอ่า French horn
แน่นอนโอเคครับแล้วเป็นเพลงการเล่นเพลงเนี่ยมันจะเป็นแนวอะไรบ้างครับ
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นเขาเรียกว่า American style นะครับจะเป็นจะเป็นเอ่ออย่างบางเพลงที่เล่นเนี่ยจะเป็นต้นฉบับของบทเพลงอเมริกันตั้งแต่ยุคเอ่อหนึ่งเก้าสองศูนย์
อ๋อครับก็สไตล์แนวนี้ประมาณแบบไหนครับแจ๊สเอ่อหรือว่าคอมโบ
อ่าก็เป็นแจ๊สครับเป็นแจ๊ส
แจ๊ส แล้วมีอะไรอีกไหมครับมีเล็กไทอะไรด้วยที่ตอนนี้นั่งดูอยู่
เป็นแจ๊สแล้วก็ หมายถึง
เอ่อการเล่นแบบอะไรที่เขาบอกว่าแบบประมาณสไตล์เล็กเล็กไทอะไรผมได้ยินนะตอนที่
อ๋อ Ragtime Ragtime มันก็เป็นเป็นดนตรีช่วงหนึ่งในในยุคเอ่อเป็นช่วงช่วงหนึ่งของอเมริกัน music ครับ
อืม
เป็นอาจจะเป็นในช่วงที่เอ่อย้อนไปค่อนข้างจะเก่า
ครับเดี๋ยวพี่ต้นนี้คือรบกวนอะไรหรือเปล่าก็คือผมอยากรู้รายละเอียด
เอ่อประมาณ
อีกนิดนึง
ประมาณไหน
คืออ่ะพวกคนที่เล่นที่เป็นอาจารย์ของตาชาวต่างชาตินะครับมาเล่นครั้งนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่าครับหรือว่าสองครั้งแรกเขาเข้ามาหรือเปล่าครับทีมนี้
อ่าสำหรับคือจะมีที่ที่มา contact กับเราประจำอยู่เนี่ยจะเป็นอาจารย์ไบรอันนะครับคนที่เป่า French horn คนที่ใส่แว่นนะครับ
อ๋อที่ อ๋อที่ที่มาทุกครั้งใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้เขาเขามาเขามา contact กับเราประมาณแปดปีได้แล้วแต่ว่า
อืม
เอ่อวงรวมเต็มๆเนี่ยเขาเพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรก
อ๋อ
อืม
แสดงว่าที่บอกจัดสองครั้งก่อนก็คือไม่ใช่ทีมชุดนี้ใช่ไหมครับพี่
อ่าไม่ใช่ทีมชุดนี้ครับ
อ๋อเหรอครับแล้วอาจารย์ไบรอันนี่สอนอยู่คณะภาคดนตรีที่ที่สวนสุนันทาด้วยหรือเปล่าครับหรือ
อืม
อ่าไม่ไม่ใช่ครับก็เขามาเขามาคือเขาจะมาบ่อยเขามาทำวิจัยบ้างมาเวิร์กช็อปบ้าง
ว่ามี ที่ครับ ครับ อ๋อแล้วมา contact กับสวนสุนันทาใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับ
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคก็ประมาณนี้
เอิ่มแล้วการเล่นที่ผสมไปด้วยกับกีตาร์เมื่อกี้ครับเป็นการเล่นที่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ๋อไม่อ่าอันนั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับก็เป็นวงธรรมดาเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าก็เป็นอ่าเรียกว่า
อ๋อ เอา
Brass band อย่างวงเครื่องเป่าเขาจะเรียกว่า Brass band ก็มีกีตาร์ผสมเข้าไปด้วยครับ
อ๋อ อ๋อครับอืม
แล้วก็บทเพลงที่เล่นเนี่ยเป็นบทเพลงของของมือกีตาร์เขาเขาแต่งขึ้นมา
อืม
อืมอืม
คือฝรั่งพวกนี้ก็จะมีแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีเอ่ออัลบั้มเป็นของตัวเองทำออกมาเองแล้วก็มีซีดีเป็นส่วนตัวเองครับ
อืม
อะฮะ
โอเคครับยังไงก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ต้นมากเลยนะครับ
ครับ
อ่า
โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ concert เฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่งจบไปแล้วครับแล้วก็จะไปสอบถามกับอาจารย์หัวหน้าภาควิชาดนตรีนะครับก็คืออาจารย์ขจรถ้ำทองครับอยากรู้ว่า concert นี้เกิดมาได้ยังไงแล้วมาได้ยังไงถ้าอยากรู้ตามผมมาเลย concert เนี่ยกว่าจะมาเป็นตรงนี้ได้นี่มาได้ยังไงครับ
ความเป็นมา
เหรอโอเคเอาเล่า
อืม เริ่มเริ่มจากไอเดียยังไงครับ
อ่าโอเคอ่าก็เล่าแบบย่อๆแล้วกันนะ
ครับย่อๆไม่ต้องเยอะครับ
เออ เออคือเดิมเนี่ยเราก็เคยจัด concert ร่วมกับอ่าอาจารย์ดนตรีที่อินเดียนามาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วล่ะ
ครั้งที่สาม
อ่าครั้งที่สามแล้วนะครับก็ก็เป็น concert ที่เราจัดปีละครั้งเท่านั้นเอง
ปีละครั้ง
ปีละครั้งในปีที่ในในช่วงที่อาจารย์ดนตรีทางอินเดียนาเนี่ยเขามาทัวร์เมืองไทยแล้วก็มาทำเวิร์กช็อปดนตรีให้กับเราแล้วก็มาร่วมเล่นดนตรีกับเราอย่างที่เราเห็นเนี่ยมีทั้งเราก็จัดโปรแกรมให้เขาเนี่ยได้แสดงดนตรีร่วมกับเรา
อ๋อ ครับก็
เช่นมีดนตรีไทยมีดนตรีมีคอรัสมีอาจารย์ฝรั่งเขาเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อครับอืมจอก็คือเป็นไอเดีย
ครับ อืม เป็นไอเดีย
มามันทุกทุกทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ่าเพราะเราเพราะมหาลัยไปทำความตกลงความร่วมมือกับทางทางนีน่าไปแล้วผมเพิ่งไปที่นีน่ามาเมื่อปีที่แล้ว
อืมอ๋อ
ตอนปลายปีไปกับอาจารย์ออนเลยนะอาจารย์ออนอ่าใช่ใช่
อืม ที่อเมริกา โอ้โหสุดยอดมากเลย
ครับ
เราก็เรียนกับอาจารย์ออนอยู่
อ่า <laughs> อ๋อแล้วมีหน้าอาจารย์บอกว่าให้ช่วยไปสัมภาษณ์โอเค
ครับ
อ่าจะถามอะไรอีก
เอ่อ
แล้วก็เพลงที่คัดเลือกนำมาใช้เล่นเพลงพระราชนิพนธ์หรือเพลงอะไรต่างๆเนี่ยครับมีเกณฑ์การคัดยังไงหรือว่าเขาเลือกกันมาเองหรือว่าอาจารย์เป็นคนบอกอะครับ
อ๋อคืออย่างนี้ครับโปรแกรมในการที่เขาแสดงเขานี่หมายถึงวง
เพลง อ่า
brass band ของอาจารย์อินเดียนา
อ่าครับ
เขาเขาซ้อมกันมาแล้วเพียงแต่ว่าเรา ให้เขาเลือกว่าเขาจะเล่นเพลงอะไรเพื่อเราจะบรรจุลงในโปรแกรม ส่วนเพลงใน
อืม
concert ทั้งหมดที่เหลือเนี่ยคือเพลงที่เอ่อทางโปรแกรมดนตรีทางผมและอาจารย์ฝนเนี่ยช่วยกัน ช่วยกันทำสคริปต์ว่าเราจะเลือกเพลงอะไรมาเล่น ในอย่างชื่อ concert คือ concert concert เฉลิมพระเกียรติเนี่ยเราก็ต้องเลือกเพลงที่มันเป็นเพลง ที่เข้ากับงานก็คือเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะ
อ๋อ
สองเพลงโดยผมให้ลูกศิษย์ผมเนี่ยแสดงบทบาทเด่นในปีนี้คือ เจ้าโน้ตกีตาร์คลาสสิกนั่นแหละอ่าสองเพลงครับ
ใช่ครับโอ้โหนับเป็นว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยครับแบบนั่งฟังขนลุกเลยเนี่ย
เออ
ครับ
ซึ่งซึ่งเป็นมิติมิติใหม่ก็คือปกติแล้ว
แค่
ก็จะยังเด็กๆก็ยังไม่ได้ขึ้นแสดงนะ
ครับแล้วไอชุดโชว์สุดท้ายนี่คือชอบมากเลยครับเป็นการผสมผสานระหว่างดนตรีสากลดนตรีไทยแล้วก็การแสดงด้วยนั่นเป็นสิ่งที่แบบตื่นตาผมมากเลย
อ๋อ อ่าชุดสุดท้าย อ่า โอ้โหชุดชุดสุดท้ายนี่เป็นชุดที่
คือชุด
เป็นธีมของงานเนื่องจากมันเกี่ยวกับเพลง อ่ามันชื่อเพลงคือทรงพระเจริญไง
อ๋อทรงพระเจริญ
อ่าแล้วประกอบกับดนตรีเนี่ยอยู่ใน อ่า คณะวิชาศิลปกรรมศาสตร์ซึ่งประกอบด้วยศิลปะดนตรีนาฏศิลป์แล้วก็เลยมีไอเดียที่จะแจม
อืม อืม
ให้มีการแสดง
สวยมากๆใช่ครับ
ในเพลงสุดท้ายร่วมกันเป็น finale ของงาน
ครับเป็น
ครับ
finale ของงานซึ่งสวยมาก
อ่าฮะ อ่าฮะอาจารย์ครับงานนี้ใช้เวลาเตรียมงานนานไหมครับใช้เวลาระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ นานไหมเหรอ
ครับ
ตั้งแต่ผมกลับมาจากอเมริกาเมื่อตอนต้นปีนะ
ๆดนตรี
ผมไปปลายปีใช่ไหม
อ่า
อืม
ก็ต้นปีห้าหนึ่งก็ก็เตรียมเริ่มเตรียมงานกัน
ครับ โอ้เริ่มเตรียมงาน
อ่า
ครับแล้ว
อืม
คืออยากทราบรายละเอียดนิดนึงคือระยะในการลงทุนนี้ไปเท่าไหร่ได้ครับ
ลงทุนเหรอลงทุนผมยังไม่ได้คำนวณนะ
ยังไม่คำนวณแต่
ครับ
ถ้าถ้า
ประมาณน่าจะประมาณ
ถ้าถ้าถ้าคิดเป็นตัวเลขของทางราชการก็คงไม่มากแต่ถ้าคิดตัวเลขที่ลงทุนเป็นแบบเอกชนนะ
ครับ
ก็คงงานแบบนี้ก็ต้องมี
เยอะ สูง
หลายแสนนะ
ครับหลายแสน
ครับ
แน่นอนครับ
อ๋อแล้วสรุปโดยรวมเลยถือว่าประสบความสำเร็จไหมครับ
ใน
ก็
ในครั้งนี้
ส่วนตัวผมรู้สึกดีใจนะก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งนะแต่ว่าจะถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ขอตอบว่า ปีหน้าต้องดีกว่านี้
อืมดีเรื่อยๆขอให้พัฒนาเรื่อยๆแล้วกันอาจารย์
ใช่ครับแน่นอนครับเออครับ
ครับครับ
โอเคครับก็ โอ้เป็นไงครับ concert ก็จบไปแล้วครับ แล้วก็ คงไม่มีอะไรแล้วครับเป็น concert ที่สนุกมากๆเลยครับในการเล่นดนตรีแนวแจ๊ส แจ๊สเล็กไทอะไรเนี่ยเป็นเพลงแบบแนวสไตล์อเมริกันนะครับซึ่งเป็น ดนตรีที่ไพเราะซึ้งใจมากๆเลยครับได้อารมณ์สุนทรียภาพจริงๆโอเคงั้นผมขอจบการรายงานนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายแล้วค่อยเจอกัน งานหน้า